Morning. สุดหล่อสุดสวย ยิงกูด้วย มึงดูดี พี่แป๊บยิงอ่ะ
เอ่อสวัสดีครับ ผมโยกัง Sixmeta นะครับ ก็ผมเล่นประจำอยู่ หกเก้า Boxing อยู่แล้ว แล้วทีนี้วันนี้ผมมาต่อยเล่นครับ ก็ไม่รู้ว่าเจอ เอฟ ซี ตัวน้อยของโลเปสแล้วว่า เอฟ ซี ตัวน้อยของ Sixmeta นะครับ อยากจะบอกว่าสังคม Boxing เดี๋ยวนี้มัน มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็ต่อยกันสนุกสนุกก็ยังพอได้ครับ แต่มัน มันทำให้ หลายๆอย่างเสียก็เพราะว่ามันมีพวกเรื้อนครับ เช่นไอ้เหี้ยหน้าจืดข้างหน้านี้นะครับ
ไอ้ช้า ไม่ไม่ไอหัวฟ้ามาดิ เฮ้อแม่งไม่ชินว่ะไอ้เหี้ย เออกูเข้าเซิร์ฟมาใหม่กูต้องมาเจอกับไอ้แบบพวกประจำเซิร์ฟกระจอกกระจอกกระหลอกกองไอ้เหี้ย กูกูให้มึงแบบกูให้มึงรอบเดียวนะ อันนี้กูแบบ test สคริปต์กูรู้หลักการแล้ว อ่ะรอบนี้กูให้ มาฆ่ากูโอเค มึงฆ่าตัวตายมา
รอบนี้กูให้
มึงฟังกูเตรียมแพ้
Yellow Yellow ใส่เสื้อโลเปสอะ
เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยมึงเวอร์นะไอสัตว์ฮะ เวอร์ อ่าไอชินี่
นั่นแหละต่อยไปเลยพี่ชายเอา
ไอชินี่โปไอชินี่โป
ต่อยต่อเลยพี่ชายโอ้โห
ไอชินี่โป pro player
ใส่สูตรมั่วนะไอ้สัส
กูขอใหม่มันไม่ใช่กูไม่เคยแพ้ครับ
เราต้องแก้ใช่ไหม
ไม่ไอ้กระจอกมึงมาใหม่ เออ เฮ้ยมึงต่อยยังไงของมึงวะไอสัตว์เวอร์นะไอ้เหี้ย มึงเวอร์นะไอสัตว์มึงนี่มันเวอร์นะไอ้เหี้ย เออกูมันต่อยกับมึงแล้วโคยแป๊บเดียวกูตายแล้วไอ้นั่นไอ้นรกเอ้ย เวอร์มึงไอ้เหี้ย มึงมาอีกดิ
กูตลกไอสัตว์ เล่นมันเอ็กด้วยไอ้เหี้ย หาใส่สูตรมั่วนะไอ้นรก กูไม่ต่อยกันหน้าข้าวเหนียวด้วยไอ้เหี้ย อะไรอะอะไรอะ
มึงมา
อย่าหาใส่สูตรมั่วนะกูขอร้องอย่าหาใส่สูตรมั่วนะไอสัตว์กูขอร้อง
เชี่ย
คนที่อะไรตายยังหล่อเลยอะ
อย่างเลือนอ่ะ ขอร้องมึงถอดสูทเถอะ แก๊งเขาไม่ได้เลื้อนอย่างมึงไอ้ควาย ไอ้เหี้ยใส่สูทมั่ว ยังมาเลื้อนทำให้เขาเสียชื่ออีก ไอ้เหี้ยอย่างเอ๋ออะ กูก็อยู่ของกูดีๆนะ ถอดสูทเถอะ ทุเรศว่ะเหี้ย ฝีมือไม่ได้อย่างเขายังไปใส่สูทเขาอีก สะทุน แก๊งเขาออกจะดี มึงไปทำให้เขาเสียชื่อ ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน